วันนี้นะครับ Kritconfirm จะมาทำนายดวงชะตาท่านที่เกิดในวันจันทร์วันอังคารวันพุธและวันพฤหัสนะครับด้วยตำราพรหมพยากรณ์ซึ่งต้องบอกว่าจะเป็นการสรุปท่านที่เกิดในวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสนะฮะว่าดวงชะตาของท่านจะเป็นอย่างไรด้วยตำราพรหมพยากรณ์ซึ่งตำรานี้นะฮะเขาบอกว่าพระพรหมเนี่ยนะฮะท่านขีดเส้นชีวิตมนุษย์นะฮะมานะครับว่าชีวิตของท่านจะเป็นอย่างไรนะฮะคลิปนี้เราจะมารู้กันอย่างแน่นอนเลยนะครับก่อนอื่นเลยนะฮะฝากท่านช่วยกดถูกใจฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับและที่สำคัญนะท่านใดที่อยากจะหาของมงคลติดเนื้อติดตัวนะครับผมแนะนำกำไลสิบสองราศี Kritconfirm ของผมนี่เลยนะฮะที่ได้รวบรวมสรรพวิชานะครับไม่ว่าจะเป็นตามหลักโหราศาสตร์ตามหลักของพุทธศาสตร์นำคาถามหามงคลสิบเอ็ดบทนะที่เป็นหัวใจสำคัญสลักไว้เลยรวมถึงสลักสิบสองราศีนะฮะใส่เอาไว้สลักไว้กำไลทำจากสเลดไม่ลอกไม่ดำเป็น free size ใส่ได้ทุกขนาดนะครับท่านใดที่ต้องการอยากจะบูชาท่านพิมพ์คำว่าสนใจลงไปในคอมเมนต์ก็ได้นะครับหรือครับท่านกดส่งข้อความเข้ามาเลยนะฮะกดส่งข้อความเข้ามาผมก็จะติดต่อกลับไปหาท่านอย่างแน่นอนครับสำหรับดวงชะตาของท่านที่เกิดในวันจันทร์นะครับต้องบอกว่าตามตำราพรหมพยากรณ์ได้สรุปดวงชะตาของท่านไว้ดังนี้นะครับคนที่เกิดวันจันทร์นะครับเป็นคนที่เรียกได้ว่าจะพึ่งญาติพี่น้องไม่ค่อยได้คือหมายความว่าตัวคุณเองนั้นเนี่ยนะครับจะเป็นที่พึ่งให้แก่ผู้อื่นเสมอนะครับไม่ว่าผู้อื่นนั้นนะฮะจะเดือดร้อนอะไรมานะฮะคุณพร้อมที่จะช่วยเหลือตลอดเลยนะครับแต่บทเวลาคุณเดือดร้อนเนี่ยนะฮะมักจะไม่ค่อยมีใครช่วยคุณนะครับรวมถึงครับอาจจะเป็นคนที่มีญาติพี่น้องนะครับแต่ญาติพี่น้องนะฮะมักจะนำความเดือดร้อนมาให้หลายครั้งไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินเรื่องการติฉินนินทานะครับแล้วคุณเองมักพึ่งญาติพี่น้องไม่ได้นะครับแต่ข้อดีของคนที่เกิดวันจันทร์คือด้วยความที่มีรูปจริตที่สวยงามเป็นคนที่มีกิริยามารยาทที่ดีนะครับแล้วก็เป็นคนที่มีไหวพริบเก่งนะครับจึงเป็นมหาเสน่ห์แก่ผู้พบเห็นดวงชะตาของคุณนะครับถ้าจะเจริญรุ่งเรืองนะครับตามตำราพรหมพยากรณ์บอกว่าให้คุณคบเพื่อนที่สูงสักกว่าเพราะคุณสังเกตนะครับว่าถ้าคุณคบคนที่อายุน้อยกว่าเนี่ยมักจะนำความเดือดร้อนนะครับมาให้คุณหรือว่าสุดท้ายแล้วเจอเรื่องเกลือเป็นหนอนหรือถูกแทงข้างหลังแต่ถ้าคุณคบกับคนที่สูงสักกว่าคือมีฐานะมากกว่าหรือมีอายุมากกว่านะครับเขาเหล่านั้นจะช่วยอุปถัมภ์ค้ำชูคุณเนี่ยอย่างดีเยี่ยมเลยเพราะฉะนั้นครับพยายามคบคนที่สูงสักหรือสูงอายุกว่านี่เป็นตามตำราพรหมพยากรณ์นะฮะซึ่งเขาชี้แนะแนวทางนะครับหลายท่านบอกอุ้ยการดูดวงเป็นการกำหนดชะตาชีวิตนะครับอันนั้นก็ส่วนหนึ่งแต่จริงแล้วถ้าคุณเนี่ยนะฮะรู้แนวทางในการดำเนินชีวิตตามตำราพวกนี้ก็จะเป็นประโยชน์แก่ตัวท่านจริงๆเขาบอกคนวันจันทร์ครับเป็นคนปากอ่อนแต่ใจแข็งเป็นคนที่โกรธเร็วแต่ก็หายเร็วแต่จำเป็นคนที่มักมีตำหนินะฮะหรือแผลเป็นที่สำคัญไม่ว่าจะเป็นบริเวณข หรือว่าบริเวณท้องนะครับตรงนี้จะเกิดขึ้นแน่นอนนะครับและต้องบอกนะครับถ้าคนวันจันทร์มีตำหนิไฝปานที่เป็นวันในที่รับบอกว่าจะเป็นคนที่ไม่ตกต่ำนะครับเป็นคนที่เรียกได้ว่าตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้นะครับผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆมามากมายนะครับทั้งเรื่องการเงินการทองนะครับชีวิตที่อาจจะผิดหวังอะไรมานะครับหรือบางคนอาจจะถึงขั้นถึงคดีความแต่ท่านก็รอดมาได้ไม่ตกต่ำนะครับขอแค่มีความอดทนเท่านั้นคุณจะผ่านพ้นไปได้นะครับเพราะฉะนั้นคนที่เกิดวันจันทร์เนี่ยตามตำราพรหมพยากรณ์เขาบอกว่าดีนักแหล่นะครับต่อมาเลยครับคือท่านที่เกิดในวันอังคารต้องบอกว่าวันอังคารเนี่ยนะครับตามตำราพรหมพยากรณ์เขาบอกว่าเป็นคนที่จิตใจกล้าหาญเป็นคนที่เรียกว่าปกติไม่ค่อยยุ่งกับใครปกติอาจจะเป็นคนรักสงบรักสันโดษออกแนวตลกโปกฮาด้วยซ้ำนะครับแต่ถ้าโกรธเมื่อไหร่เนี่ยนะฮะโกรธเร็วดังไฟเลยนะครับแล้วก็เป็นคนที่ไม่ยอมใครเลยดวงชะตาคนที่เกิดในวันอังคารนะฮะจะต้องตกยากถึงสองหนก็คือพูดง่ายว่าชีวิตอาจจะตกต่ำนะฮะหรือแย่หนักๆเลยนะฮะถึงสองหนด้วยกันแต่ก็จะรอดพ้นไปได้ทุกครั้งแล้วทุกครั้งที่ตกต่ำชีวิตจะกลับมาสูงขึ้นดีขึ้นร่ำรวยขึ้นทุกครั้งเลยญาติมิตรนะฮะจะชอบนำความเดือดร้อนนะครับนำเรื่องร้อนใจมาให้คุณและส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเงินเงินทองทองด้วยนะครับรวมถึงดวงชะตาคุณเนี่ยนะครับมีเงินเก็บหรืออะไรนะฮะไม่ควรจะเก็บไว้ในรูปของเงินเงินสดมากนะควรจะปรับเปลี่ยนเป็นเรื่องของอสังหาเป็นเรื่องของสังหาริมทรัพย์ประเภทอ่าเราอาจจะไปซื้อทองคำเก็บเอาไว้นะครับหรือว่าไปซื้อที่ดินซื้อบ้านเก็บเอาไว้ตรงนี้จะดีมากอย่าไปเล่นอะไรที่ขึ้นขึ้นลงลงเร็วเป็นความเสี่ยงแบบการพนันเพราะว่าจะทำให้รักษาทรัพย์ไม่อยู่ดวงชะตานี้นะครับต้องบอกว่าคุณเองนั้นเนี่ยนะฮะรักใครให้ใจเกินร้อยแต่ก็มักจะถูกความจริงใจที่เราให้ไปนั้นกลับมาเป็นจริงโจ้นะครับเพื่อนฝูงมักจะเบียดเบียนโชคลาภนั้นมักจะมาจากอะไรใกล้ตัวทุกครั้งเลยนะครับแต่ต้องมาจากความฝันฝันดีๆฝันจับเงินฝันอะไรที่สวยงามสนุกสนานเมื่อนั้นเลขที่บ้านเลขที่รถมักจะนำโชคมาให้คนที่เกิดวันอังคารนะฮะถ้าทำงานเป็นลักษณะข้าราชการหรือเป็นคนมีสีเป็นครูเป็นหมอดีนะครับต่อไปจะมีทรัพย์ไม่ลำบากในบั้นปลายอย่างแน่นอนต่อมาครับถ้าที่เกิดในวันพุธนะฮะตามตำราพรหมพยากรณ์บอกว่าคนวันพุธเป็นคนเจรจาพาทีดีมากเป็นคนพูดเก่งเป็นคนที่เรียกว่าถ้าเป็นนักขายหรือล็อบบี้ยิสต์หรือการเจรจานะครับติดต่อสื่อสารประจำพันธ์เป็นนายหน้าจะดีมากเลยและต้องบอกว่าในบรรดาคนเกิดทั้งเจ็ดวันเนี่ยนะฮะคนวันพุธใจดีที่สุดเลยคนวันพุธนะฮะเป็นคนที่เรียกได้ว่าเกิดที่หนึ่งจะต้องไปโตที่หนึ่งหรือว่าเรียนอะไรมาแล้วทำงานไม่ตรงสายเป็นลักษณะนั้นนะฮะแล้วรักแรกมักผิดหวังจะต้องมีเหตุห่างไกลกันและหลายครั้งถูกหลอกเป็นสองรองเขาเอาได้เป็นคนที่เรียกว่าใจใหญ่ใจโต เรียกว่าเสียเงินไม่ว่าเสียหน้าไม่ยอมใครอย่าได้มารังแกนะถ้ารังแกถึงที่สุดแล้วเนี่ยจะเห็นเลยฮะจากติ๋มติ๋มเงียบๆเนี่ยจะกลายเป็นคนสู้คนเป็นนักเลงเลยนะฮะเป็นลักษณะนั้นนะฮะคนวันพุธนะครับเป็นคนล่าเริงภายนอกดูเหมือนไม่ค่อยจะทุกข์แต่จริงๆแล้วก็เป็นคนคิดมากเป็นคนแคร์ผู้อื่นถึงแม้คำพูดนะจะแสดงออกแบบไม่ค่อยยี่หละไม่ค่อยสนใจใครก็แล้วแต่นะครับเป็นคนซื่อสัตย์ต่อเพื่อนจริงใจนะครับรักใครรักจริงไม่ค่อยอาฆาตคนวันพุธจะเป็นคนที่ตั้งตัวได้เร็วนะครับเพราะฉะนั้นครับถ้าท่านทำงานเกี่ยวกับการค้าขายนายหน้าล็อบบี้ยิสต์นะฮะหรือแม้แต่กิจการก่อสร้างนักปราชญ์บัณฑิตทำงานเกี่ยวกับเอกสารเกี่ยวกับหุ้นอะไรต่างๆถือว่าดีนักแลเลยนะฮะตามตำราต่อมาเลยนะท่านที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะฮะตามตำราพรหมพยากรณ์เนี่ยก็บอกว่าคนวันพฤหัสส่วนใหญ่จะเป็นคนที่มีใบหน้าออกไปทางรูปไข่หรือไม่ก็ออกไปทางกลมจะเป็นคนที่มีรูปงามเป็นคนพูดจาชอบสั่งชอบสอนมีความเป็นครูบาอาจารย์และไอการชอบสั่งชอบสอนนี่แหละครับหลายครั้งครับท่านจึงถูกคนอื่นเนี่ยนะครับเข้าใจผิดหรือเกลียดเอาได้นะฮะเพราะว่าเขารู้สึกว่าเหมือนท่านไปยุ่งเรื่องคนอื่นแล้วคนวันพฤหัสหลายครั้งครับที่จะรู้สึกว่าตัวเองนั้นเหมือนทำดีไม่ได้ดีบางทีความจริงใจหรืออะไรที่เราหวังดีมอบให้เขาไปเนี่ยนะครับมันก็กลับที่จะมีปัญหาในชีวิตทุกๆครั้งเลยทีเดียวนี่เป็นลักษณะของดวงชะตาของท่านนะครับแต่อย่างไรก็แล้วแต่นะครับต้องบอกว่าคนที่เกิดวันพฤหัสเป็นคนที่ต้องเกิดที่หนึ่งไปโตที่หนึ่งเกิดจากที่นี่ต้องย้ายไปอยู่ที่อื่นมักได้ทุกข์เพราะเพื่อนแต่เป็นคนมีสติปัญญาดีสติปัญญาล้ำเลิศครับจึงจะแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นในชีวิตได้ในทุกๆ ครั้งเลยแล้วดวงชะตานี้นะครับถ้าเข้าหาผู้ใหญ่หรือเวลามีปัญหานะครับคุณเองปรึกษาผู้ใหญ่นะขอความช่วยเหลือจากคนรอบข้างจะประสบความสำเร็จนะครับถ้าเป็นครูเป็นนักโหราศาสตร์แม้แต่เป็นสมณะเป็นนักบวชนะครับหรือเป็นแพทย์จะเจริญรุ่งเรืองมีคนยำเกรงนอบน้อมสรรเสริญดีนักแลครับ